กราบสวัสดีกันเพื่อนยินดีต้อนรับสู่ช่อง Hello Test นะสำหรับคลิปนี้ผมจะมาสรุปเรื่องราวเกี่ยวกับพิษรักแรงหึงรักสามเศร้าเราสามคนกันเพื่อน มีผู้ชายคนหนึ่งนะครับเขาชื่อว่าสำราญกันเพื่อนเขามีภรรยาชื่อว่าวาสนาผมขอเรียกสั้นๆว่าน้องน้ำก็แล้วกัน ตัวของสำราญกับน้องน้ำนะคบหากันมาหลายปีดีดัก วันดีคืนดีสำราญก็ไป test ระบบกันเพื่อนกระตุ้นประสาทเป็นเจ้าตัวเล็ก WY เม็ดสีส้มๆ เขาเองกลายเป็นคนติดยาโดนชุดหวาดระแวงเข้าไปกันเพื่อน ปรากฏว่าเขาหวาดระแวงเมียเขาจะไปมีชู้กันเพื่อน เวลาเมียออกไปทำธุระกลับมาก็จะเปิดผ้าถุงดูส่องก้นส่องจิ๋มว่ามีจิ๋มแฉะจิ๋มเปียกกันหรือไม่ ตรงนี้เองเมียเขาก็ทนมาเรื่อยๆ อาจจะเป็นเพราะความเข้าใจผิดคิดว่าผัวรักก็เป็นไปได้ สุดท้ายท้ายสุดตัวของสำราญเกิดอาละวาดคุ้มคลั่งกันเพื่อน เอามีดไปไล่ฟันชาวบ้านเอาน้ำกรดไปสาดเมีย ตรงนี้เองเขาก็เลยต้องจอระเรเข้าไปอยู่ในเรือนจำหลังจากเขาไปอยู่ในเรือนจำนะเมียของเขาก็ไม่รอกันเพื่อน คนติดไม่ท้อคนรอเลี้ยวแล้วกันเพื่อน ตรงนี้เองเมียเขาไปมีผัวใหม่ พอเขาพ้นโทษออกมาปรากฏว่าเขามาชำระแค้นไปตามเก็บผัวใหม่กันเพื่อน เอาปืนไปจ่อหัวแบบเน้นๆกดไปหนึ่งนัดแบบเต็มๆแต่เดชะบุญโชคยังช่วยสามีใหม่ของภรรยาเขาแขวนหลวงปู่ทวดกันเพื่อน ผิวไม่เป็นอะไรแค่รอยถลอกนิดหน่อยเหมือนรอยปากกาขีดกันเพื่อน ถือว่าเป็นเรื่องปาฏิหาริย์บวกกับเรื่องความรักสามเศร้าเราสามคนก็ว่าได้ เรื่องราวความอีรุงตุงนางของรักสามเศร้าเราสามคนเรื่องนี้จะมีที่มาที่ไปยังไงเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมาสรุปเรื่องราวนี้ให้เพื่อนฟังแบบเข้าใจง่ายๆตามสไตล์ Hello Test มาฟังเรื่องราวของสำราญสายหวาดระแวงกันเลยครับผม เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ตลาดสดเทศบาลตำบลแม่เครียอำเภอตะโหมดจังหวัดพัทลุงกันเพื่อนมีผู้ชายคนหนึ่งเขาชื่อว่านายสำราญศรีสุวรรณอายุ 39 ปี คนคนนี้เป็นชาวบ้านเขาจันกันเพื่อนตำบลหนองพงอำเภอป่าบอนจังหวัดพัทลุง เขาเองมีภรรยาอยู่คนหนึ่งกันเพื่อนชื่อว่านางสาววาสนาอายุ 35 ปี ผมขอเรียกสั้นๆว่าน้องน้ำก็แล้วกัน ตัวของสำราญกับน้องน้ำแต่งงานกันมาหลายปีดีดากกันเพื่อน ก่อนหน้านั้นตัวของสำราญก็เป็นคนดีคนขยันกันเพื่อนทำมาหากินแบบปกติ ระยะหลังมาเขาไปพัวพันเกี่ยวดองหนองยุ่งกับยาเสพติดเม็ดเล็กๆสีส้มๆที่เราเรียกว่ายาบ้ากันเพื่อนเขาไปหลงไหลใคร่ดีในมนต์เสน่ห์ของมัน หลังจากนั้นเขาก็กลายเป็นคนเสพยากันเพื่อนเสพตลอดเติมตลอดตรงนี้ไม่มีพัก เขาเองเสพยาแบบนี้มานานปีกันเพื่อน หลังจากนั้นเขาก็เริ่มมีอาการหวาดระแวงกันเพื่อน อาการของเขาไม่ใช่ระแวงชาวบ้านไม่ใช่ระแวงคนอื่น แต่เป็นระแวงเมียตัวเองคิดว่าเมียตัวเองจะไปมีชู้กันเพื่อน เวลาเมียออกจากบ้านไปทำธุระกลับมา เขาก็จะมีการเช็คสภาพเมียเขากันเพื่อนดูว่าเมียตูดเปียกตูดแฉะกลับมาหรือเปล่า มีการเปิดผ้าถุงเมียดูกันเพื่อน วันๆไม่ทำอะไรคอยเช็คแต่สภาพเมียกันเพื่อนกลางค่ำกลางคืนได้ไฟฉายอันหนึ่งเดินรอบบ้านดูว่ามีคนมาติดต่อหาเมียเขาหรือไม่สภาพกลายเป็นอย่างนั้นไปสำหรับตัวสำราญกันเพื่อนตัวของสำราญมีอาการหวาดระแวงแบบนี้อยู่ตลอดเวลากันเพื่อนหลังจากสำราญมีอาการหวาดระแวงหนักขึ้นเรื่อยๆเขาได้ก่อเหตุทำร้ายเมียกันเพื่อนแรกๆก็เป็นการประเคนหมัดเท้าเข่าศอกให้กินไปเล่นๆเป็นชุดบางๆกันเพื่อนหลังจากนั้นก็มีการสาดน้ำกรดเมียกันเพื่อนเมียนั่งกินข้าวอยู่ในบ้านดีๆสำราญเดินเอาน้ำกรดมาสาดหน้าตาเฉยกันเพื่อนสร้างความเจ็บปวดให้กับน้องน้ำเป็นอย่างมากกันเพื่อนร้องโอดครวญด้วยความเจ็บปวดวิ่งไปให้ชาวบ้านช่วยเกิดบาดแผลที่ตัวของน้องน้ำกันเพื่อนตอนนั้นเองน้องน้ำก็ไม่ได้แจ้งความกันเพื่อนเนื่องจากว่ายังรักในตัวสำราญอยู่เรื่องนั้นก็ผ่านไปสุดท้ายท้ายสุดสำราญเกมกันเพื่อนเนื่องจากว่าตอนแรกเขาโดนชุดหวาดระแวงตอนหลังมาเขาโดนชุดหลอนกันเพื่อนเกิดอาการหลอนวิ่งไปทำร้ายชาวบ้านตัวของสำราญเองเอามีดไปไล่ฟันชาวบ้านตำรวจก็เลยมาจับกุมเขาเมื่อประมาณ2 ปีที่แล้วกันเพื่อนตัวของสำราญก็เลยต้องจรรีเข้าไปอยู่ในเรือนจำกันเพื่อนยกมือบายบายน้องน้ำบอกว่าน้องน้ำจ้ารอพี่หน่อยนะจ้าเดี๋ยวพี่กลับออกมาแล้วมาเริ่มต้นใหม่ตรงนี้เองน้องน้ำก็ยกมือบายบายบอกว่าไปดีมาดีนะพี่สำราญหลังจากนั้นสำราญก็เข้าไปอยู่ในเรือนจำกันเพื่อนเล็กๆเองน้องน้ำก็คอยส่งเสียกันเพื่อนมีการส่งข้าวส่งน้ำมีการส่งเงินให้ใช้แต่พอน้องน้ำอยู่ห่างจากสำราญเธอเองก็เริ่มนั่งคิดทบทวนกันเพื่อนคนบ้าอะไรนั่งอยู่ดีๆเอาน้ำกรดมาสาดเอาไม้มาตีตรงนี้เองเธอคิดไปคิดมาแล้วเธอทนไม่ไหวเธอก็เลยปันใจให้ชายอื่นกันเพื่อนคนติดไม่ท้อคนรอเลี้ยวแล้วกันเพื่อนใครบ้าจะมารอคนแบบนี้ตัวของน้องน้ำก็เลยไปคบหากับผู้ชายคนหนึ่งผู้ชายคนนี้มีชื่อว่านายเชื้อฤทธิ์ฉิมกันเพื่อนอายุ57 ปีเป็นหนุ่มรุ่นใหญ่ใจดีกันเพื่อนมา support น้องน้ำแม้ว่าน้องน้ำจะมีแผลตามลำตัวเป็นแผลเวอร์วะซึ่งเกิดจากฝีมือสำราญที่สาดน้ำกรดใส่ตรงนี้เองตัวของเชื้อก็ไม่ติดใจกันเพื่อนมองว่าน้องน้ำเป็นหญิงน่ารักมองว่าน้องน้ำเป็นหญิงดีตรงนี้เขาก็รับจบไปกันเพื่อนหลังจากนั้นนะตัวของน้องน้ำก็ไปอยู่กับเชื้อกันเพื่อนซึ่งเป็นพ่อค้าตรงนี้เองธุรกิจไปได้ดีไปได้สวยหลังจากนั้นน้องน้ำก็อยู่กับพี่เชื้อตลอดมากันเพื่อนตัวของพี่เชื้อก็พาน้องน้ำมีความสุขตามอัตภาพสองคนนี้รักกันได้ประมาณปีกว่าๆแล้วกันเพื่อนหลังจากนั้นเหตุการณ์ร้ายๆเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นกันเพื่อนเมื่อตัวของสำราญมันออกมาจากคุกพอมันออกมามันกลับมาบ้านมันก็มาถามหาเมียมันกันเพื่อนถามหาน้องน้ำกับชาวบ้านร้านตลาดว่าเมียมันไปไหนชาวบ้านก็ยกมือบายบายบอกว่าเมียมึงเลี้ยวแล้วกันเพื่อนตอนที่อยู่ในคุกเมียมึงไปคบคนใหม่ตัวของสำราญก็เลยเกิดแผลในใจกันเพื่อนแผลนี้ยอมกันไม่ได้ตามสไตล์คนคุกกันเพื่อนแผลอื่นยังพอทนแต่แผลเมียยอมกันไม่ได้ตัวของสำราญมันก็เลยตามราวีน้องน้ำกันเพื่อนมันมีการส่งรูปต่างๆมาให้น้องน้ำกันเพื่อนไม่ว่าจะเป็นอาวุธมีดอาวุธปืนไม่ว่าจะเป็นขวดน้ำกรดตรงนี้มีการข่มขู่น้องน้ำอยู่ตลอดเวลา รวมถึงทักแชทมาหาตัวของเชื้อผัวใหม่ของน้องน้ำกันเพื่อนบอกว่าถ้ามึงไม่คืนเมียกูมาเดี๋ยวกูจะตามเก็บมึงกันเพื่อนตัวของเชื้อเองเขาเป็นคนโตเขาเป็นคนใหญ่เขาก็ไม่อยากต่อความยาวสาวความยืดกันเพื่อนเขามักจะบล็อกแชทของสำราญเขามักจะไม่ตอบโต้สำราญกันเพื่อนแต่ตัวสำราญมันราวีไม่เลิกเนื่องจากว่ามันอยากได้เมียคืนกันเพื่อนสุดท้ายท้ายสุดเหตุการณ์ร้ายๆก็เกิดขึ้นกันเพื่อนในวันที่ 10 กรกฎาคมปีพ.ศ. 2567 กันเพื่อนความแตกหักความร้าวรานก็เกิดขึ้นกับ3คนนี้กันเพื่อนช่วงเวลาประมาณตี 5กันเพื่อนตัวของเชื้อกับน้องน้ำจะออกไปตลาดสดเพื่อไปซื้อของที่ตลาดสดเทศบาลตำบลแม่ครีกันเพื่อนตรงนี้เองเขาออกไปทุกวันเพื่อไปซื้อของมาขายตัวของสำราญมันรู้กันเพื่อนว่าตัวของเชื้อทำอาชีพอะไรมันก็เลยไปดักรอที่ตลาดกันเพื่อนจังหวะนั้นเองนะน้องน้ำกับเชื้อเขี่ยวรถกระบะไปกันเพื่อนแล้วก็ไปจอดไว้ที่บริเวณหลังตลาดตัวของสำราญมันเห็นเหยื่อมันเห็นเป้าหมายของมันมามันก็เลยเดินไปเคาะกระจกกันเพื่อนเสียงดัง3ครั้งเหมือนเก่าเหมือนเคยก๊อกก๊อกก๊อกตรงนี้เองเชื้อก็ลดกระจกลงกันเพื่อนพอเห็นว่าเป็นตัวของสำราญเชื้อก็ไม่ได้ตกใจแต่ประการใดกันเพื่อนเชื้อเองเขาเป็นคนโตเขานิ่งกันเพื่อนตัวของสำราญมันบอกว่าเชื้อเชื้อเชื้อลงมานี้ก่อนมาคุยกับกูก่อนกูอยากได้เมียกูคืนกูมาตามเอาเมียกูตัวของเชื้อก็เลยลงไปคุยไปเจรจากับสำราญกันเพื่อนหลังจากนั้นก็เกิดการทะเลาะกันแย่งน้องน้ำกันเพื่อนเนื่องจากว่าน้องน้ำเป็นหญิงสาวหน้าตาดีใครก็อยากได้ตรงนี้เองก็มีการทะเลาะกันเป็นการใหญ่กันเพื่อนตัวของเชื้อก็บอกว่าเขาเองรักน้องน้ำไม่น้อยกว่าสำราญเช่นเดียวกันเขาอยากจะ support น้องน้ำดูแลน้องน้ำหลังจากน้องน้ำผิดหวังในชีวิตคู่มาส่วนตัวของสำราญมันก็อ้างสิทธิ์ว่ามันเป็นผัวเก่ามันอยากได้คืนกันเพื่อนในจังหวะที่กำลังทะเลาะกันอยู่นั่นเองตัวของสำราญได้ตัดสินใจชักบางอย่างออกมานั่นก็คือกระเจียวเยี่ยวใส่ล้อรถของเชื้อให้ไม่ใช่นะครับหยอกหยอกตรงนี้เองเป็นปืนขนาด.9 มม.กันเพื่อนเป็นปืนไทยประดิษฐ์หักลำกล้องตัวของเชื้อเองนะครับกำลังยืนทะเลาะกับตัวของสำราญสำราญมันเอาปืนออกมาแล้วจ่อไปที่ศีรษะกันเพื่อนหลังจากนั้นนะตัวของสำราญมันก็พยายามเหนี่ยวไกกันเพื่อนจังหวะนั้นเองตัวของเชื้อรู้สึกตกใจนิดหน่อยเขานึกถึงพ่อแก้วแม่แก้วนึกถึงพระที่แขวนอยู่ในคอเขาเองแขวนหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดแห่งวัดช้างให้ปัตตานีกันเพื่อนตัวของเชื้ออาราธนาบุญขึ้นมากันเพื่อนนึกถึงตัวของหลวงปู่ทวดหลังจากนั้นตัวของสำราญมันก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงกันเพื่อนกดแบบเน้นๆกดไปหนึ่งนัดกันเพื่อนเสียงปืนดังสนั่นหวั่นไหวลั่นตลาดกันเลยทีเดียวปั้งนี่คือเสียงปืนที่ออกจากปลายกระบอกปืนของสำราญกันเพื่อนจังหวะนั้นเองตัวของเชื้อคิดว่าจะร่วงเขาคงตายแน่ๆเขาคงหลับแน่ๆกันเพื่อนปลายกระบอกปืนจ่อไปที่ศีรษะขนาดนี้ใครเห็นก็ว่าตายแต่เขาไม่ตายกันเพื่อนเดชะบุญโชคยังช่วยตัวของเชื้อไม่เป็นอะไรกันเพื่อนกระสุนถากไปที่แก้มของเขานิดหน่อยเท่านั้นเหมือนรอยมดกัดเหมือนรอยแมวข่วนกันเพื่อนมีเลือดออกซิบๆแต่กระสุนไม่เจาะเข้าศีรษะเขาแต่ประการใดกันเพื่อนพอตัวของสำราญเห็นแบบนี้มันถึงกับตกตะลึงกันเพื่อนไอ้ยาเป็นไปได้ยังไงกดแบบเน้นๆไม่เป็นอะไร ตรงนี้เองสำราญมันก็ไม่รอกันเพื่อนสับตีนแตกใส่เกียร์หมาวิ่งหนีเตลิดเปิดเปิงไปกันเพื่อนเมื่อยิงเขาไม่ได้เมื่อทำเขาไม่ได้ตัวของสำราญก็วิ่งหนีตายกันเพื่อนกลัวว่าเชื้อจะเอาคืนกลัวว่าเชื้อจะกระแทกหมัดใส่ตัวของสำราญไม่กล้าบวกมันก็เลยวิ่งหนีขึ้นรถแล้วขับออกจากตลาดไปกันเพื่อนหลังจากนั้นนะตัวของเชื้อเองก็ตั้งสติกันเพื่อนในขณะนั้นเองตัวของน้องน้ำก็ยืนอยู่ใกล้ๆอย่างห่วงๆเขาเองก็เข้ามาดูเชื้อกันเพื่อนเขาบอกว่าพี่จ้าพี่จ๋าพี่ไม่เป็นอะไรแค่กระสุนถากๆเท่านั้นสองคนนี้ก็เลยตัดสินใจไปแจ้งความที่สภ.ตะโหมดกันเพื่อนหลังจากนั้นไม่นานนะเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ได้รับแจ้งความก็เดินทางไปที่บ้านเขาจันกันเพื่อนบ้านของตัวสำราญกันเพื่อนตรงนี้เองมันก็ไม่ได้หนีไปไหนกันเพื่อนมันไปนั่งเอออยู่ใต้ถุนบ้านตั้งแต่เช้ามืดกันเพื่อนตัวของสำราญอยู่ในอาการมึนอยู่ในอาการงงกันเพื่อนไอ้ยากูทำอะไรลงไปกะจะไปฆ่าเขาแต่เขาไม่เป็นอะไรตัวเองต้องมานั่งหวาดระแวงตัวเองต้องมานั่งหลอนกันเพื่อนสุดท้ายท้ายสุดเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ไปควบคุมตัวของสำราญได้ที่บ้านเกิดเมืองนอนนั่นก็คือบ้านเขาจันกันเพื่อนหลังจากที่เจ้าหน้าที่ตำรวจควบคุมตัวของสำราญมาได้ตอนแรกมันก็พูดจายังไม่ค่อยรู้เรื่องกันเพื่อนอยู่ในอาการหลอนอยู่ในอาการหวาดระแวงเป็นเพราะฤทธิ์ยากันเพื่อนตรงนี้เองมันก็ให้การไม่ได้กันเพื่อนผ่านไปประมาณ 3-4 ชั่วโมงอาการมันดีขึ้นหลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจก็มีการสอบปากคำกันเพื่อนตรงนี้เองสำราญก็รับสารภาพว่ามันตั้งใจจะไปฆ่าตัวของเชื้อกันเพื่อนแต่มันทำไม่สำเร็จมันก็เลยวิ่งหนีไปเจ้าหน้าที่ตำรวจก็เลยตบบ่ามันเบาๆบอกว่ามึงกลับไปกินข้าวหลวงต่อก็แล้วกันกันเพื่อนหลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจก็มีการแจ้งข้อหาให้กับตัวสำราญ2ข้อหาใหญ่ๆกันเพื่อน1ก็คือพยายามฆ่าผู้อื่นอัตราโทษ2ใน3ของคดีฆ่า2ก็คือพรบอาวุธปืนอัตราโทษตั้งแต่1ปีถึง10ปีนี่คือข้อหาที่ตัวของสำราญได้รับจากการกระทำครั้งนี้กันเพื่อนหลายๆคนอาจจะสงสัยว่าทำไมเกิดบาดแผลนิดหน่อยกระสุนแค่ถากๆถึงโดนข้อหาพยายามฆ่าผมต้องบอกแบบนี้กันเพื่อนตรงนี้เองนะมันเป็นอาวุธปืนกันเพื่อนซึ่งอาวุธปืนมันหมายถึงการเอาชีวิตกันเพื่อนไม่ว่าจะยิงโดนเล็บขบยิงโดนหนังกำพร้าแค่โดนแขนโดนขาโดนกระสุนถากๆตรงนี้ก็เป็นข้อหาพยายามฆ่ากันเพื่อนแตกต่างจากอาวุธชนิดอื่นกันเพื่อนถ้าเป็นมีดเป็นขวานถ้าบาดแผลไม่ร้ายแรงอะไรตรงนี้เองก็จะโดนข้อหาแค่ทำร้ายผู้อื่นอัตราโทษแค่2ปีหรือถ้าเป็นบาดเจ็บสาหัสอัตราโทษแค่6เดือนถึง10ปีแต่ถ้าเป็นอาวุธปืนเกิดบาดแผลมากน้อยแค่ไหนก็แล้วแต่ก็จะโดนข้อหาพยายามฆ่ากันเพื่อนอัตราโทษ2ใน3ของคดีฆ่ากันเพื่อนนี่ก็คือข้อกฎหมายที่ผมนำมาร่ำมาเรียนในคลิปนี้กันเพื่อนสุดท้ายท้ายสุดตัวของสำราญก็ต้องจรรีเข้าไปอยู่ในเรือนจำอีกหนึ่งรอบกันเพื่อนรอบแรกทำร้ายผู้อื่นอัตราโทษไม่มากกันเพื่อนติดคุกแค่ปี2ปีก็ได้ออกรอบนี้เองโดนข้อหาพยายามฆ่ากันเพื่อนแถมมีใบแดงติดไปเนื่องจากว่าพ้นโทษยังไม่ถึง5ปี ตรงนี้เองก็บวกเพิ่มเข้าไปอีกหลายเท่ากันเพื่อนสุดท้ายท้ายสุดนะครับตัวของสำราญเองก็ต้องกลับไปกินข้าวหลวงกันเพื่อนเบื่อแล้วข้าวกล่องอยากจะกินข้าวหลวงตรงนี้ก็ไม่บอกกันกันเพื่อนนี่ก็คือเรื่องราวของพิษรักแรงหึงอีกหนึ่งเรื่องราวกันเพื่อนแทนที่ออกมาจะดีใจเมียได้ผัวใหม่กันเพื่อนเมียไปได้ดีแทนที่จะอวยพรอวยชัยแยกย้ายกันไปเติบโตแต่ตัวของสำราญกลับไปเครียดแค้นสุดท้ายท้ายสุดอนาคตของเขาก็จบเพราะจิ๋มอีกหนึ่งคนกันเพื่อนนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดทั้งมวลที่ผมนำมาสรุปให้เพื่อนฟังเพื่อนๆเองมีความคิดเห็นยังไงกับเรื่องราวนี้ก็สามารถแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้หากคลิปนี้ผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัยเพื่อนๆไว้ณที่นี้ด้วยขอให้เพื่อนที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับจงมีแต่ความสุขความเจริญคิดหวังสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาอย่าเจ็บอย่าจนขอบคุณครับผม